นายเคยมีเซ็กไหมพี่อย่ารอวายมานานแล้วนะเราอยากอยู่คนเดียวนายไม่ต้องมาหาเราแล้วนะแหมว่าเล่นๆไงแหมผูกคันนะดิช่วยด้วยโอ,ยโอยวยแลนี่นายเป็นใครนายมาจากไหน

อะไรที่ทำให้นายมีความสุขได้เราจะทำทุกอย่าง